โอเค ดูข้อ เจ็ด ต่อเลยค่ะ Assuming that สมมุติว่าอ่ะสามารถสรุปได้ว่าจุดๆ what would be the result เห็นหัวใจใช่ไหมคะ would ใช่ไหมคะ เก่งมาก เป็น if แบบ สอง if แบบ สอง เอาอะไรมาช่วยนะลูก เราท่องว่า do did done เอาอะไรมาช่วยนะ did ค่ะ เก่งมาก ตอบข้อ B boy ข้อนี้ไม่ ข้อนี้ไม่ตอบข้อ C ค่ะ เพราะ would จะอยู่สองฝั่งเลยไม่ได้ ต่อไปข้อ แปด supposing มาอีกแล้ว เนี่ยค่ะ มันจะออกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอย่างเงี้ย supposing สมมุติว่า no one จุดๆๆ เราเห็นหัวใจคือ would เก่งมาก เห็น would ค่ะ ใส่หัวใจเลย would you do อ่ะ would เป็นตัวกำหนดว่าต้องเป็น if แบบ สอง ข้อนี้เราท่องว่า come came come ตอบข้อ B boy <laughs> สิริลักษณ์เสียงสะท้อนมากเลยลูก ข้อนี้ตอบ B boy ค่ะ ข้อ แปด ข้อ เก้า ต่อเลยนะคะ จุดจุดจุด better if you took off your jacket อ่าเห็น if แล้วเห็น took ใช่ไหมคะ อ่า ขีดเส้นใต้ took เลยค่ะ took เป็น verb สอง ฉะนั้นเป็นตัวกำหนดว่า if แบบ สอง ใช้ verb สอง หัวใจคือ would เจอยัง ตอบ D dog ค่ะ ข้อ เก้า D dog ค่ะ ตอบข้อ C ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า เอ่อ verb สอง อยู่ทางขวาไปแล้ว ฉะนั้นทางซ้ายต้องเป็น verb ช่วยค่ะ โอเคเนาะ จ๋า ว่าไงลูก สะดุดไหม อืม รู้สึกเหมือนกันว่าเน็ตไม่ค่อยดีอ่ะ
ของเครื่องมันคือมันสะดุดมากอะเสียงคุณครู ของเพื่อนเป็น
เออ
กันไหม สะดุดอะ แล้วแบบแต่ของหนูอะเด้งออกไปสามรอบแล้ว
งั้น เอางี้ ครูขอเวลาอีก สามสิบนาทีได้ปะสิบนาที ครูขอยี่ครูขอสิบนาที ไปอัดคลิปให้ เดี๋ยวลง YouTube ให้ แต่น่าจะมีประมาณสาม สามคลิปอะค่ะ ตอนนี้ เอ่อ ลูกจะให้ครูย้อนไหมตั้งแต่ข้อหนึ่งไหม หรือว่าต่อได้เลย
ต่อเลยนะ
ต่อเลยได้อ่ะงั้นงั้นโอเคครูขอเวลาสิบนาทีเดี๋ยวมา โอเคค่ะ